สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน Pick a Card คนโสดจะมีแฟนเป็นใครเมื่อไหร่ลักษณะยังไงนะคะ แฟนคนต่อไปของคุณ คนที่ยังโสดนะ ซึ่งเราจะมีตัวเลือกให้ทั้งหมด 3 ตัวเลือกก็คือ 1 นะคะ วอดก้านะทุกคนตัวนี้นะคะ 2 นะคะ มาการองนะคะ 3 ช็อกโกแลตนะคะ ให้ทุกคนเลือกตัวเลือกที่ชอบมากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะว่าแฟนคนต่อไปของคุณนั้นจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวถ้าทุกคนเลือกได้แล้วนะคะ ส้มก็จะเปิดไพ่ตามตัวเลือกนะคะทุกคน ก็คือ 1 นะคะ เป็นวอดก้านะทุกคน ให้ทุกคนเอาไว้ข้างบนดีกว่าไหม จะได้ โอเคนะ ทุกคนเห็นใช่ไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าแฟนคนต่อไปของคุณนะคะ เป็นใครนะทุกคน อุ้ย ไพ่ไม่บอกหรือเปล่า ไพ่บอกว่าฉันไม่มีทางบอกเธอหรอกจ้า Justice นะคะ อุ้ย ทำไมโสดนะคะ Two of Wands ก็คือโสดจริงโสดจังนะคะ Page of Pentacles นะ ทุกคนโสดจริงจังมาก อุ้ย ทุกคนโสด กำลังพูดว่าโสดจริงจังมาก แล้วก็ไพ่คู่ก็ออกมาเลยนะ ก็เดี๋ยวจะไม่โสดแล้วนะทุกคน อุ้ย ทุกคน คนที่เลือกวอดก้านะคะ ต้องขอบอกว่าคุณคือคนที่โสดมานานมากจริงๆนะคะ เป็นคนที่โสดแบบจริงจังเลย โสดเป็นชีวิตจิตใจ โสดเป็นอาชีพนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าไพ่ที่ขึ้นมาส่วนใหญ่ก็คือโสดนะ แล้วไม่รู้ด้วยว่าแฟนของคุณจะเป็นใครนะคะ ซึ่งคนที่เลือกกองนี้เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่โสดแบบ โสดจนไม่รู้ว่าจะมีแฟนไหม โสดจนทำใจนะคะ แต่นะคะ ถ้าคุณจะมีแฟนทีหนึ่งอ่ะ เขาจะเป็น Two of Cups เลย ก็เป็นคนที่เป็นคู่ของคุณเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีคนผ่านเข้าไปผ่านเข้ามาแต่ก็ไม่ได้คุยบ้างนะคะ สุดท้ายก็ยังกลับมาโสดอยู่ดีนะ บางคนก็แบบแทบจะไม่ได้คบใครเลยนะคะ เพราะว่า คุณมี Two of Cups ของคุณนะ คนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่คุณไม่คาดฝันไม่คาดคิด ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาคนนี้จะเข้ามาในชีวิตนะ ซึ่งคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเจอเขาแบบกระทันหันนะทุกคน คือมันกระทันหันมากจริงๆ เพราะว่าคุณโสดมาตลอดเห็นไหม คุณโสดมาตลอดแต่มันกระทันหันมากที่คนคนนี้เข้ามาแสดงว่าคุณจะได้เจอกับเขาแบบกระทันหันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่นะทุกคน เมื่อไหร่ที่คุณจะได้เจอกับคนนี้แบบกระทันหันนะคะ richness นะคะ โอเค ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเป็นในช่วงของปีใหม่นะคะ ปีใหม่ช่วงเฉลิมฉลองช่วงที่มีงานเทศกาลนะคะทุกคน เทศกาลอะไรก็ตามที่มีการเฉลิมฉลองคุณจะได้พบกับคนนี้นะคะ หรือว่าอย่างเช่นวันหยุดนะคะ วันหยุดวันปีใหม่เทศกาลแล้วคุณได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หรือว่าเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับถิ่นฐานของคุณ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะ มีเรื่องราวของการเดินทางนะทุกคน แล้วเขามีลักษณะยังไงนะคะ ขอรู้ได้ไหมนะ ขอรู้ได้ไหมนะคะ moving เห็นไหมคะ เขาดูจะเป็นคนไกล เขาดูจะเป็นคนไกล คนทางไกลจริงๆด้วยนะคะ อย่างที่พี่ส้มพูดตอนแรกว่า อ๋อ เขาดูแบบต้องมีการเดินทางนะคะทุกคน commitment นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีแฟน มีครอบครัวมาก่อนแล้วเลิกราไปนะคะ แล้วตัวของเขาก็แบบอยู่คนเดียวมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกใบนะ แล้วลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะ Vacation นะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือไพ่ส่วนใหญ่นะคะ อย่าหาว่าเราแบบพูดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไพ่ส่วนใหญ่อะ เขาบอกจริงๆนะคะว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่ทางไกล มีระยะห่างทางไกลกับคุณนะคะ ก็คือไพ่บอกแบบนี้จริงๆนะทุกคน อุ๊ย แม่นนะคะทุกคน เราจะว่า pick a card ไม่แม่นนะคะ แต่หลายๆครั้งก็คือ pick a card แม่นนะคะทุกคน แบบออกมาตรงนะคะ ซึ่งเขาคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ แล้วก็เขามีโอกาสที่อาจจะแบบเป็นคนในอดีตไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ หรือคนคนนี้เข้ามาทันทีที่เขาเข้ามา เขากับคุณจะไม่คิดอะไรมากนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาไปรวดเร็ว แล้วก็มีสถานะแบบรวดเร็วมาก อย่างที่พี่ส้มบอกในตอนแรกว่า Two of Cups ขึ้นมาใช่ไหมคะ คุณกับคนคนนี้คือจะเร็วมาก เรียกได้ว่าแบบสายฟ้าแลบทุกคนเห็นสายฟ้าไหม โอ้ยแบบนี้ก็คือไฟสายฟ้านะทุกคน ก็ในช่วงเทศกาลนะคะ ที่คุณมีโอกาสได้เจอเขานะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกวอดก้าด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไม่โสดแล้วนะ โอเค เรามาเก็บไพ่กันสักครู่นะคะ เพื่อที่เราจะ ไปเปิดให้กับกองต่อไปนะคะ กองที่1ก็มีแฟนแล้วนะ เดี๋ยวจะมีแฟนแล้วก็สบายใจได้นะคะ สบายใจแทนนะคะ โอเค สำหรับใครที่เลือกมักกะรองนะคะ มักกะรอง มักกะรองนะคะ มักกะรอง ไหนดูซิว่าแฟนคนต่อไปของคุณน่ะเป็นใครมาเมื่อไหร่ลักษณะยังไงนะคะ เป็นใครทุกคน อุ๊ย ทุกคน เป็นใคร The Sun เป็นใครแล้วก็ The Sun นะ Queen of Pentacles คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้ คนที่คุณเดทอยู่ในตอนนี้หรือเปล่าทุกคน อุ๊ย ไพ่ขึ้นตอนนี้มากๆเลยนะคะ เอ๊ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคุณสำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนนะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ The Temperance นะคะ เอ๊ะ ทำไมไพ่ขึ้นในเรื่องแบบ ณ ตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่คุณ 1 นะคะ นึกถึงอยู่ในตอนนี้นะ 2 เป็นคนที่คุยอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ 3 นะคะ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้ด้วยนะคะ อุ๊ย ทุกคนตื่นเต้นจังเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอมาดูกันดีกว่าว่า เมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่นะคะ House นะคะ ทุกคนขอบอกว่าตรง ขอบอกว่าตรงและ ค่อนข้างที่คำทำนายเนี้ยจะแม่น 90-100% เลยนะคะ ทุกคนนี่ไม่ใช่pick a card แล้วนี่คือดวงจริงๆนะคะ ทุกคน House นะ คือเมื่อกี้ส้มบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่ณตอนนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงหรือคุยอยู่ในตอนนี้หรือเขาอยู่ในชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ แล้วพอเราถามว่าเมื่อไหร่นะ แล้วไพ่ House ขึ้นมาเนี่ย คือไพ่เนี้ยให้ความรู้สึกประมาณว่าณตอนนี้ทุกคน ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่pick a card แล้วนะทุกคน อันนี้คือดูดวงแล้วนะคะ โหทุกคน ทุกคนนะตอนนี้นะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ในใจของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลักษณะเขาดูจะเป็นยังไงนะ โอ้ Narcissist นะคะ แสดงว่าเขาคนนี้นะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะ แล้วก็เป็นเหมือนคนที่มีออร่า มีแสงนะคะทุกคน เห็นไหมเขามีแสงจริง เพราะว่า The Sun ขึ้นมาใบแรกนะทุกคน Move on นะคะ เอ๊ะ ทุกคนเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วนะคะ เราจะว่าไม่ใช่คนเก่าแต่มันมีการ move on นะ แสดงว่าคนนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่คุณนึกถึงคิดถึงในตอนนี้ แต่คุณ move on มาจากเขาแล้วหรือเปล่า คุณกำลัง move on จากเขา อุ้ยทุกคน นี่มีโอกาสค่อนไปทางคนเก่าๆด้วยนะคะ someone else เนี่ยดูเหมือนคุณและเขานะคะ มีปัญหากันไปจบกันไป แล้วก็ในตอนนั้นน่ะเหมือนเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วคุณกับเขาไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าในตอนที่คุณเจอกันน่ะ เหมือนเขาก็แบบมีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วเขายังไม่ได้เลิกกับแฟนเขานะ แต่เป็นไปได้ว่าคนเนี้ยที่จะมาเป็นแฟนของคุณเนี่ย เขาเลิกกับแฟนเขาแล้วมาถึงจุดที่ว่าเขาเลิกกับแฟนเขาแล้ว หรือว่า เขาได้ไปเคลียร์ปัญหาเคลียร์เรื่องราวที่ทำให้ตอนนั้นน่ะ เขากับคุณไม่ได้พัฒนากัน แล้วเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะก็แยกห่างกันไปนะคะ แล้วทีเนี้ยมันมีช่วงเวลาที่เหมือนกับเขาอ่ะก็ได้ไปจบในเรื่องของเวรกรรมของเขานะคะ คู่เวรคู่กรรมของเขา แล้วเขาก็วนกลับมาเจอคุณ แล้วก็ได้มาเป็นแฟนของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างขึ้นพลังงานที่ เขาไม่ใช่คนใหม่ๆเลยนะคะ เขาไม่ใช่คนใหม่ๆเลย ถ้าเป็นคนที่กำลังจะเจอเนี่ย พลังงานก็จะไม่ได้ออกตอนนี้หรือว่าออกไปในอดีตนะคะ ทุกคน แต่อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบ โอ้ เป็นอะไรที่กลับนะ ย้อนอดีตมากๆเลยนะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับใครที่เลือกมากรองนะ แฟนของคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะตอนนี้เลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวขอเก็บให้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะไปดูให้กับ ช็อกโกแลตนะ อ่ะ ใครที่เลือกช็อกโกแลตไว้ก็เตรียมตัวเตรียมใจรับแฟนใหม่นะคะทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เน้นนะคะ ช็อกโกแลตนะทุกคน โอเค ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตพร้อมจะมีแฟนหรือยัง ช็อกโกแลตพร้อมจะมีแฟนหรือยัง Page of Cups อุ้ย ดูท่าทางจะเป็นหนุ่มน้อยนะทุกคน The Hermit นะคะ หนุ่มน้อยที่ไม่แสดงออก King of Wands แต่เขาจะแสดงออก อุ๊ย โอ้โห เกรี้ยวกราดนะคะ Knight of Swords นะทุกคน อันนี้คือไพ่แบบโอป้าเกรี้ยวกราดนะคะทุกคน อ่ะเขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้ดูจะเป็นใครนะ เขาคนนี้ดูจะเป็นคนที่แบบ เขาชอบคุณนะคะ แอบชอบคุณแต่ว่าไม่กล้าบอกหรือไม่กล้าแสดงออกนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบหรือเลือกที่จะเก็บความรู้สึกตัวเองหรือมันไม่ลงจังหวะที่จะให้มาแสดงออกนะคะ แต่ในวันหนึ่งอ่ะเขาจะรวบรวมความกล้ามานะคะเนี่ยจากหนุ่มน้อยนะทุกคน และคนคนนี้นะคะยังมีความที่เขาอ่ะอายุไม่ได้แตกต่างจากคุณมากนะคะ แล้วก็คือจะค่อนไปทางน้อยแล้วก็อายุเท่ากันกับคุณหรือว่ารุ่นเดียวกันกับคุณนะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่บอกแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่แอบชอบคุณมานานแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อไหร่นะคะ คือดูภายนอกอะคุณจะไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เขาแอบชอบคุณหรือว่าแอบมีใจให้คุณเพราะเขานิ่งนะคะ Elevation นะคะ เมื่อไหร่นะคะ ไพ่ขึ้นมาประมาณว่าไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนี้นะคะ ทุกคนไม่เกิน 3 เดือนนี้หรือ 3 วัน 3 สัปดาห์ 3 เดือนนะคะ แต่พลังงานจะไม่ถึงปีนะคะ เพราะว่าถ้าพลังงานเป็นปีเนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน ทุกคนบอกว่าถ้ารอเป็นปีก็นานเกินไปไหมนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันหน่อยดีกว่านะคะว่า เป็นใครยังไง โอ้ อีกคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่ คนที่แบบ คุณจะรู้เลยอะว่าเขาใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณใช่สำหรับเขานะ ไม่งั้นเขาจะไม่กล้ามาเป็นแฟนกับคุณหรอกนะคะ Sexuality นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เซ็กซี่ มีเสน่ห์ แล้วก็มี sex appeal นิดๆนะคะ อุ๊ย ทุกคน ออกมาตรงกับไพ่ใบนี้เลยนะคะ ออกมาตรงกันเลยนะทุกคน เขาก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็ดึงดูดใจนะคะ Pregnancy อุ๊ย ทุกคน เฮ้ย จะอ่านว่ายังไงดีนะ ใบนี้จะอ่านว่ายังไงดี เขินมากทุกคน เขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนท้องมาอะไรอย่างงี้นะทุกคน <chuckles> เขานะคะ เป็นคนที่อบอุ่น จริงใจ เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่น แล้วก็ชอบเทคแคร์คนอื่นนะคะทุกคน อุ๊ย หรืออีกในหนึ่งคุณจะมีน้องกับเขาหรือเปล่า อุ๊ย ทุกคน เป็นแฟนนะ เป็นแฟนนะ ทุกคนจะถึงขั้นมีน้องเลยเหรอนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับแฟนคนต่อไปของทุกคนนะคะ เขาก็เป็นคนที่แอบชอบคุณแต่ไม่กล้าบอก เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่ง คุณก็ดูเขาไม่ออกนะคะ แต่จะมีจุดหนึ่งที่เขาอะกล้ามาบอกคุณ และเขาคนนี้ก็อายุใกล้ๆเคียงกันกับคุณ เขาและคุณเป็นคนที่ใช่ของกัน และเขาเป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อบอุ่นชอบเทคแคร์ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนคนชอบเขานะคะ เป็นคนที่อบอุ่นนะ อบอุ่นแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเขาคนนี้นะจะเข้ามาในระยะเวลา 3 เดือน ต่อจากนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคนส้มก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะ อยากให้คนโสดทุกคนน่ะมีแฟนนะคะ เพราะว่าการมีความรักอ่ะเป็นสิ่งดีๆนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ไม่ต้องรู้สึกแบบเสียใจไปนะคะ เพราะบางทีความรักก็มีระยะเวลาในการเดินทางเช่นกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ